クリクリ。
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้เจริญผู้มากด้วยปัญญา วันนี้อยู่กับผมพระเยโอเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ ลิสต์เรื่อยเปื่อย Master Duel EP ห้าสิบเอ็ด วันนี้มาพร้อมกับ deck ที่จะปลุกสัตว์ร้ายในตัวของคุณออกมา แต่สัตว์ร้ายที่ว่ามันไม่ใช่เสือหรือสิงโต มันคือโคอาล่าครับ ส่งตรงจากเมยูกิโอภาค จี เอ็กซ์ combo ที่ดีที่สุดของ list นี้คือการยืนมอนเหลืองพลังเบิ่มๆพร้อมกับเปิด skill Drain แช่ไว้ ส่วนที่เหลือก็แล้วแต่บุญแต่กรรมของท่าน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดู deck list กันเลยว่ามีเชี่ยอะไรกันบ้าง ใน อี พี นี้ภาพก็อาจจะไม่ชัดเหมือน อี พี ก่อนนะครับ เพราะว่าเราใช้โน้ตบุ๊กตัวเดิมของเราในการอัด ตอนนี้เราก็อยู่นอกสถานที่ อีกประมาณ สาม วันก็ได้กลับมาใช้ พี ซี ตัวเดิมแล้ว เราก็มาดูกันในส่วนของ Extra Deck กันก่อนนะครับ ว่ามีเชี่ยอะไรกันบ้าง โคอาโลโคอาล่าใส่มาหนึ่งใบ เอฟเฟกก็คือเราสามารถส่ง monster เผ่า Beast หนึ่งตัวจากมือลงสู่สุสานเพื่อที่จะ target monster อีกฝ่ายและทำลายทิ้งไป และ S Monster ประจำ deck ของเราครับ Master of Oz ใบนี้ไม่รับผลของ skill Drain Forbidden Droplet และ Infinite Impermanence ครับ ใส่มา สาม ใบ Number แปดสิบห้า Crazy Box ใส่มาเผื่อได้ใช้เวลาที่เรากาง skill Drain ไว้ใน field เราจะได้มอนพลัง สามพัน มาใช้ Number แปดสิบสอง Heartland Drago ถอดไส้หนึ่งตีอีกฝ่ายโดยตรง Dark Rebellion Exceed Dragon ถอดวัตถุดิบ Exceed สอง ใบหลังจากนั้นเลือกมอนอีกฝ่ายที่เขาควบคุม การ์ดใบนี้จะได้รับพลังโจมตีครึ่งหนึ่งของการ์ดที่เราเลือกไปข้างต้น และมอนอีกฝ่ายที่ถูกเลือกจะถูกลดพลัง Number สี่สิบเอ็ด บากุสกาใส่มาหนึ่งใบเผื่อได้ใช้ ดี วาย Arsenal Double A สุดสกายซันเดอร์ Link Spider ใส่มาสองใบ Nightmare Phoenix เปรตแพนเวอร์เต้อนาคอนดา เอส พี Little Knight Nightmare Unicorn ต่อไปเป็น main deck ครับ เปิดด้วยการ์ดกับดักต่อเนื่อง Beast Rising effect ก็คือ Remove Monster เผ่าสัตว์ป่า หนึ่ง ใบที่อยู่ใน field เพื่อเลือกการ์ดหนึ่งใบที่เป็นเผ่าสัตว์ป่าที่อยู่ใน field เพิ่มพลังการ์ดใบนั้นตามการ์ดที่เรา remove ไป Roaring Earth Monster เผ่าสัตว์ป่าทุกตัวที่ตี monster ในสภาพตั้งป้องกัน damage จะทะลุไปหาอีกฝ่าย เมื่อเราทำ damage ทะลุไปหาอีกฝ่ายได้ เราสามารถเลือก monster หนึ่งตัวที่อีกฝ่ายควบคุม ลดพลังโจมตีและป้องกัน ห้าร้อย point Berserking เลือก monster เผ่าสัตว์ป่า สอง ตัว แชร์พลังให้กันครึ่งหนึ่ง skill Drain ใส่มาหนึ่งใบ กับดักเคาน์เตอร์เทนยีใส่มาสามใบ เมื่อเรามี monster ที่ไม่มีเอฟเฟกต์อยู่ใน field ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายสั่งใช้งานการ์ดเวทกับดักหรือเอฟเฟกต์ monster เราสามารถ negate การสั่งใช้งานนั้น และเอฟเฟกต์ที่ สอง ก็คือ เมื่อการ์ดใบนี้ที่เซตอยู่ ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดอีกฝ่าย เราสามารถ special monster หนึ่งตัวที่ไม่มีเอฟเฟกต์ได้ Necro Fusion ใส่มา หนึ่ง ใบ อัญเชิญ fusion monster จาก Extra Deck ได้โดยการ remove วัตถุดิบจากสุสาน Successor Soul สังเวย monster effect ใน field เรา หลังจากนั้นเลือกมอนเอฟเฟกที่อยู่ใน field อีกฝ่าย ส่งการ์ดนั้นลงสุสานเพื่อที่จะ special monster เวลเจ็ดหรือสูงกว่าจาก deck ของเราที่เป็นมอนเหลือง Cross Out Designator Call by the Grave ใส่มา สอง ใบ Piercing the Darkness ทุกครั้งที่มอนเหลือง normal หรือ special ออกมา เราจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ และเอฟเฟกที่ สอง ก็คือ เมื่อ monster เวล ห้า หรือสูงกว่าที่เป็นมอนเหลือง หรือการ์ดพิธีกรรม synchro Exceed หรือฟิวชั่นที่เคยใช้มอนเหลืองเป็นวัตถุดิบ จะได้รับการปั๊มพลัง Power of the Guardian เมื่อมีการโจมตีเกี่ยวพันกับ monster ที่สวมการ์ดใบนี้ วางเคาน์เตอร์บนการ์ดนี้ หนึ่ง เม็ด และ monster ที่ถูกการ์ดใบนี้สวมจะได้รับพลังโจมตีป้องกันคูณด้วย ห้าร้อย ต่อจำนวน spell counter บนการ์ดใบนี้ และเมื่อการ์ดที่ใบนี้สวมจะถูกทำลายจากเอฟเฟกหรือ Battle เราสามารถถอดเคาน์เตอร์แทนได้ Moon Mirror Shield เมื่อการ์ดที่ใบนี้สวมอยู่ตีกับมอนอีกฝ่าย เราจะได้รับการเพิ่มพลังเท่ากับมอนอีกฝ่ายและบวกไปอีก หนึ่งร้อย point Fusion Deployment โชว์ฟิวชั่นจาก Extra Deck ของเรา หลังจากนั้นเราสามารถ special monster ที่เป็นวัตถุดิบการ์ดนั้นออกมาได้ และตลอด turn นี้เราจะถูกล็อก Extra ให้ลงได้แค่ฟิวชั่นเท่านั้น Unexpected Die ถ้าเราไม่มีมอน เราสามารถ special มอนเหลืองจาก deck ได้ Heat Wave ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายไม่สามารถ special หรือ normal monster ออกมาได้ จนกว่าจะถึง draw phase ถัดไปของเรา นอกจากมอนเหลือง นิบิรุ The Primal Being ใส่มาหนึ่งใบ Vampiric Koala เมื่อใบนี้ทำ damage อีกฝ่ายได้จาก Battle เราจะได้รับ life point ตาม damage ที่อีกฝ่ายได้รับ Death Kangaroo เมื่อพลังโจมตีของ monster ที่อีกฝ่ายตี น้อยกว่าพลังป้องกันการ์ดใบนี้ทำลายการ์ดที่โจมตีมา น้องอุระระใส่มาหนึ่งใบ แม็กซีใส่มาสามใบ ทรีออโต้ turn ละครั้งเลือก monster ที่เราควบคุมเพิ่มพลังโจมตี หนึ่งพัน จนกว่าจะจบ turn นี้ซีโคอาร่าเลือก monster หนึ่งตัวของอีกฝ่ายเปลี่ยนพลังเป็นศูนย์จนจบ turn นี้ Draw and Lock Bird Effect Veiler ใส่มาหนึ่งใบ และ S Monster อีกใบของเราครับ Big Koala การ์ดใบนี้จะไม่รับผลของ skill เดน Forbidden Droplet และ Infinite Impermanence ปิดท้ายด้วย Werewolf ใส่มาสามใบ หลังจากนี้จะเป็นการ duel ฮาตาติดครับ แพ้คือแพ้ชนะคือชนะถ้าพร้อมแล้วก็ไป duel มาครับกับเกมที่หนึ่งของเราแบบแหลกๆครับเกมนี้ก็ได้เริ่มก่อนอีกฝ่ายครับเปิดด้วย Heat Wave อีกฝ่ายเขาคงจะคิดว่า Yes K deck กระดอเทนไปมันเข้า Master Duel แล้วเหรอวะเราก็เซตการ์ดสามใบครับแล้วก็จบ turn กันไปเลยเป็น turn ที่ สอง ของอีกฝ่าย เปิดมาครับด้วย Black Luster Soldier ทำการ search หนึ่งใบขึ้นมือ และหลังจากนั้นอีกฝ่ายก็เปิดด้วย Lightning Storm ครับทำการทำลายแผงหลังของเราไปทุกใบ เราก็ special ออกมาครับด้วยเอฟเฟกต์ของการ์ดกับดักเคาน์เตอร์เทนยีเรียกเป็น S Monster ประจำ deck ของเรา Master of Oz พี่โคอาร่าจิงโจ้พร้อมที่จะซัดหน้ามึงแล้วครับ อีกฝ่ายก็เปิดด้วย Reinforcement of the Army ครับ search หนึ่งใบขึ้นมือและเซตการ์ดหนึ่งใบครับ จบ turn กันไปเลยเข้าสู่ turn ของเราครับทีนี้เป็น turn ที่ สาม เราก็เปิด Reverse Card ครับ เรียกเป็น Vampiric Koala เข้าสู่ Battle Phase ครับตีด้วย Master of Oz ของเราเซตการ์ดหนึ่งใบแล้วก็จบ turn กันไปเลย และเป็น turn ที่ สี่ ของอีกฝ่ายครับ เปิดด้วยการ์ดพิธีกรรม Super Soldier Synthesis เรียกออกมาครับเป็น Black Luster Soldier Legendary Swordman แบบกระตุก เพราะว่าเราใช้โน้ตบุ๊กตัวเดิมอัดตอนนี้ ตีมาด้วย Black Luster Soldier ครับ พร้อมกับเปิดการ์ดปั๊มพลังเป็น สี่พันห้าร้อย ครับ และหลังจากนั้นใช้เอฟเฟกต์ของ Black Luster Soldier ชิบหายละกู อีกฝ่ายทำการรีมูฟมือของเรา เรียกได้ว่าเป็น play ที่ค่อนข้างซวยเชดกันเลยทีเดียวครับจั่วได้เป็นดอร็อกเบิร์ดครับ แล้วก็จบ turn กันไปเลย อีกฝ่ายเขาก็สอยมือเราไปอีกหนึ่งใบครับ เวนจริงๆ เรียกออกมาเป็น Legendary Swordman ครับ เข้าสู่ Battle Phase ตีมาด้วย Black Luster Soldier สองตัว เจ๊งครับเกมแรก และเป็นเกมที่ สอง ของเราครับรอบนี้ได้เริ่มที่หลังอีกฝ่ายครับ deck ที่กูเจอตอนนี้ก็ไม่ธรรมดาซะด้วยนะครับ เปิดด้วย Divine Temple of Snake Eye เราก็ปาเป็นแม็กซีกันไปครับอีกฝ่ายก็จบ turn กันไปเลยเข้าสู่ turn ของเราครับทีนี้จั่วได้เป็นบิ๊กโคอาร่าสุดหล่อที่เราก็เปิดด้วย Heat Wave ครับเซตการ์ดสองใบแล้วก็จบ turn กันไปเลยเป็น turn ของอีกฝ่ายครับอีกฝ่ายก็จบ turn เช่นกัน และเข้าสู่ turn ที่ สี่ ของเราครับทีนี้โอเรโนทันได้เป็น Piercing Darkness ครับเปิดด้วย Piercing Darkness และหลังจากนั้นเราก็ตีด้วยโคอาร่าแวมไพร์สุดหล่อเท่ของเราเซตการ์ดหนึ่งใบครับจบ turn และเป็น turn ที่ ห้า ของอีกฝ่ายครับ special ออกมาเป็นเฟนเรียเราก็ไม่รอช้าทำการสังเวย monster แบบฟรีๆครับเพราะอีกฝ่ายมีขัดจังหวะนี้ก็สัมผัสได้ถึงความชิบหายตีมาด้วยแคสติล่าเฟนเรียโดนไป สองพันสี่ร้อย point และเข้า turn หก เราก็ลาโลกไปแบบสมัครใจ และเข้าสู่เกมที่ สาม ครับ รอบนี้เจออะไรไม่เจอเจอกับเทลเมนครับ เราก็ปาเป็นแม็กซีกันไป แต่เขาก็มีขัดครับด้วย Called by the Grave สัมผัสได้ถึงความชิบหายอีกแล้วครับ อีกฝ่ายเรียกเป็นน้องคิกคารอสแล้วยังไงต่อครับพี่ใช้เอฟเฟกต์คิกคารอสครับโม่หนึ่งใบเป็นเทลเมนและใช้เอฟเฟกต์เทลเมนครับโม่ต่อ และใช้เอฟเฟกต์ของน้องคิคารอสครับโม่ไปอีก ห้า ใบตามด้วย Fusion Deployment ครับ special ออกมาเป็นน้องคาเดเชีย และยังไม่จบแต่เพียงเท่านั้นครับมีเอฟเฟกต์น้องวิชคราฟเตอร์ search หนึ่งใบขึ้นมือ และในช่วง end phase น้องคาเดเชียก็ขึ้นมือ บอร์ดของอีกฝ่ายในเกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะพร้อมแห้งแรงน้อยนะครับเราก็พอมีหวังอยู่ เข้า turn ของเราครับ เปิดด้วย Fusion Deployment อีกฝ่ายก็ขัดในทันทีทันใด เรียกออกมาเป็นทรีออโต้เขาก็ใช้เป็น Blazing คาเดเชียครับทำการอัญเชิญฟิวชั่น เรียกออกมาเป็น The Dust Dragon ทำการโม่หนึ่งใบเป็นการูรา Wing of Consonant Light จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ และเพิ่มทรัพยากรกันอย่างรัวๆแล้วก็ปล่อยเขาเข้า turn สามครับ เปิดด้วยเวท field Primal Planet เรียกเป็นไรโนฮาร์ดเราก็เปิดด้วยแม็กซี่อีกฝ่ายเขาก็เรียกออกมาเป็นไอเคลโดครับทำการเล็งมาที่ทรีออโต้ของเรา เราก็ไม่รอช้าครับ ขึ้นเป็น chain ที่ สาม ครับ ด้วย Successor Soul เพื่อเรียกออกมาเป็น S Monster ประจำ deck บิ๊กโคอาร่าออกมายืนยิ้มแต่พลังอีกฝ่ายมันเยอะอย่างวะ ดูทรงแล้วก็ไม่น่าจะรอดนะครับ เขาก็สเปรย์กันต่อไปครับ เราจั่วได้เป็น skill เดน เปิดด้วย Chaos Selector Blast ครับ เทเลเมนต์แบบใดใส่ Chaos Selector Blast มาด้วย และเป็น Battle Phase ครับ เราก็ต้องลาโลกไปแบบไม่สมัครใจ เจ๊งครับเกม สาม เดินทางกันมาถึงเกมที่ สี่ กันแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่กด sub ก็กดได้เลยเด้อ รอบนี้เจอกับ Fire King Island ครับ ใช้เอฟเฟกต์ของครุฑน้อยกรอยใจครับ เรียกออกมา search หนึ่งใบขึ้นมือ เป็นเวทหรือกับดัก Fire King Sanctuary เราก็ไม่รอช้าเปิดด้วยแม็กซีกันไป และเขาก็แปะเป็น Fire King Sanctuary ครับพร้อมกับจบ turn เข้าสู่ turn ที่ สอง ของเรา เรียกออกมาเป็นแวมไพร์โคอาร่าครับ และอีกฝ่ายก็ใช้เอฟเฟกต์เคลียร์แผงหลังของเราครับ เอฟเฟกต์ของการ์ดกับดักเคาน์เตอร์เทนยีมันก็เด้งครับทำการเรียกออกมาแบบพิเศษเป็น S Monster ประจำ deck อีกฝ่ายขึ้น chain สองครับเป็นแม็กซีเราก็ขัดด้วย Cross Out the Signature ทำการจิ้มแม็กซีจาก deck ครับ และเรียกออกมาเป็น Master of Oz ตีด้วย Master of Oz และย้ำไปอีกทีด้วย Vampiric Koala tier หนึ่งหรือจะสู้ tier แปดพัน ของเรา และเป็น turn ของอีกฝ่ายครับทีนี้ใช้เอฟเฟกต์ของนกน้อยกรอยใจ และใช้เอฟเฟกต์ทำลายครับ search หนึ่งใบเป็นนกใหญ่ และใช้เอฟเฟกต์ของกาลูล่าเรียกเป็นกาลูล่าครับและทำลายการ์ดหนึ่งใบเป็นไฟคิงไฮอวตารสเปรย์ออกมาครับและทำลายแผงหลังของเราพลังแค่ สามพันเก้าร้อย อย่างมึงจะทำอะไรกูได้โอเคมึงทำได้แล้วแหละ อีกฝ่ายเคลียร์การ์ดจาก field เราสองใบไปเป็นที่เรียบร้อยครับและเรียกออกมาเป็น Evil Swarm ตีมาด้วย Evil Swarm ครับจังหวะนี้และเข้าสู่ turn ของเรา life point เหลืออยู่ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ มันกำลังจะสื่อว่าระบบเกมกำลังหัวเราะเยาะคนที่เล่น deck กากใน turn นี้เราก็ไม่มีทางเลือกครับเซตการ์ดหนึ่งใบจบ turn รอให้อีกฝ่ายเขาจิ้มทำลายการ์ดเรา เราก็จะได้เรียก S Monster ออกมาแบบหล่อเท่ อีกฝ่ายก็รำกันต่อไปเรียกเป็นกาลูล่าเคลียร์การ์ดหนึ่งใบและเรียกออกมาเป็นกาลูล่าอีกใบเคลียร์แผงหลังครับ เราก็ใช้เอฟเฟกต์เรียกออกมาเป็น S Monster แบบหล่อเท่อีกแล้ว แต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรครับอีกฝ่ายเขาเรียกเป็น Exceed การุนิกส์ทำการเคลียร์ลูกพี่ Master of Oz ของเราไปแล้ว แบบนี้ก็เจ๊งสิครับ ใครที่อยากจัดตามก็มาลองได้นะครับ ในที่สุดก็เดินทางกันมาถึงเกมที่ ห้า นะครับ หลังจากที่ระทมกันมานานอีกฝ่ายเล่นเป็น deck Lightsworn set การ์ดสองใบแล้วก็จบ turn กันไปเลย เข้าสู่ turn ของเราครับทีนี้เปิดด้วย Heat Wave และทำการเซตการ์ดสามใบ เป็น turn สามครับ อีกฝ่ายก็จบ turn เช่นกันเพราะไม่มีการ์ดลง เราก็ทำการเปิด reverse การ์ดเป็นซีโคอาร่าและเขาก็ป่าเป็นแม็กซี่ครับไม่เป็นไรครับพี่กูไม่กลัวส่งทรีออโต้ไปตีครับและตีด้วย C โคอาร่าเซตการ์ดหนึ่งใบจบ turn เกมนี้ชิวๆครับ อีกฝ่ายเปิดด้วยการ์ดกับดัก Glorious Illusion เราก็ขัดด้วย Called by the Grave ในทันทีทันใด ดูเชิงกันไปก่อนครับ ในช่วง end phase อีกฝ่ายเปิดด้วย Glorious Illusion เราก็ขัดด้วยน้องอุระระ เป็น turn ที่ หก ครับทีนี้ เรียกออกมาเป็นลิงสองเพรดาเพนเวอร์เตอนาคอนดาถึงแม้ว่าเราจะไม่มีการ์ดฟิวชั่นแต่เราก็ยังสามารถใช้ Fusion Deployment ได้อยู่ เรียกออกมาครับเป็น Ace Monster ประจำ deck บิ๊กโคอาร่าส่งบิ๊กโคอาร่าไปหวดหน้าอีกฝ่าย และตีด้วยเพรดาเพนเวอร์เตอนาคอนดาและเข้าสู่ turn ที่ เจ็ด ครับทีนี้อีกฝ่ายเซตการ์ดหนึ่งใบจบ turn เดโมสองใบครับ special ออกมาเป็นวูฟใน turn ที่ แปด นี้จ่าย point ไป สองพัน เรียกเป็นบิ๊กโคอาร่าและเข้าสู่ battle phase ตีด้วยเวอร์เตอนาคอนดาและย้ำไปอีกทีครับ ตามด้วยตัวที่ สอง พร้อมกับเปิดเป็น Beast Rising ทำการรีมูฟบิ๊กโคอาร่าอีกหนึ่งใบเพื่อที่จะปั๊มพลังให้กับบิ๊กโคอาร่าของเรา อีกฝ่ายก็ขึ้นเป็น Chain สองครับ special ออกมาเป็นวูฟพลังของเราก็ยังไม่พอที่จะจบอีกฝ่ายได้ใน turn นี้ครับ จบ turn turn ที่ เก้า ครับ เปิดด้วยโซล่าเอ็กเชนทำการโม่การ์ดไป สอง ใบ ตามด้วยเวทต่อเนื่องอะไรไม่รู้ครับ normal เป็นน้องลูมิน่าและชุบออกมาอีกหนึ่งใบ ขึ้นเป็น synchro และเปิดด้วยดาบผนึกแห่งแสง ตีมาที่เวอร์เตอนาคอนดาครับ และในช่วง end phase ก็จะได้โม่การ์ดสามใบ โมอีก สอง ใบด้วย Glorious Illusion และเข้าสู่ turn ที่ สิบ ครับ ขึ้นเป็น Link Spider และนำไปขึ้นเป็น Knightmare Phoenix หลังจากนั้นเคลียร์แผงหลังอีกฝ่ายครับ เป็นดาบผนึกแห่งแสงและตามด้วย Successor Soul สังเวย monster สองตัวครับ เพื่อเรียกออกมาเป็น Ace Monster ประจำ deck ของเรา Big Koala ออกมายืนยิ้ม ทีนี้ก็พร้อมที่จะตีด้วยบิ๊กโคอาร่าจบแล้วครับกับ deck โคอาร่าของเราถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย ช่วงนี้ใครจะซื้อของผ่าน Shopee ฝากกดลิงก์ก่อนไปซื้อด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปขอให้ทุกวันเป็นวันพระใหญ่ สาธุครับสาธุ deck โคอาร่าตามบุญตามกรรมเต็มสิบ